สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ เหมาะกับคนที่กำลังมองหาช่องทางในการทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นโอนรับเงินนะคะ กับต่างประเทศ โดยวิดีโอนี้นะคะเราจะยกตัวอย่างมา หก แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น PayPal Skrill Remitly นะคะ Payoneer Worldfirst แล้วก็ Wise หากคุณต้องการชมวิธีการเปิดบัญชีเบื้องต้น แล้วก็วิดีโออื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง คุณสามารถไปคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ วิดีโอนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าอายุเท่าไหร่นะคะ ถึงจะสามารถเปิดบัญชีกับแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้ ทีนี้เราก็จะเริ่มกันเลยนะคะกับแพลตฟอร์มแรก ซึ่งก็คือ PayPal นะคะ PayPal เนี่ยนะคะเขาก็กำหนดไว้เลยว่าอายุนะคะอย่างน้อยต้อง สิบแปด ปี ซึ่งก็เตรียมไว้เลยว่าโอเค สิบแปด ปีบริบูรณ์เนี่ยคุณสามารถที่จะเปิดบัญชีกับ PayPal ได้แล้วนะคะ ต่อมาแพลตฟอร์มที่สองค่ะ แพลตฟอร์มที่สองก็ สิบแปด ปีเช่นกันเลยนะคะ ที่จะสามารถเปิดบัญชีได้กับ Remitly นะคะ แพลตฟอร์มที่สองนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม Skrill เขาก็บอกว่าต้องอายุ สิบแปด ปีนะ สิบแปด ปีบริบูรณ์เนี่ยสามารถเริ่มเปิดบัญชีได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ Payoneer ค่ะ แพลตฟอร์มที่สี่ ก็บอกว่าเท่าไหร่คะ นี่เหมือนกันเลย สิบแปด ปีนะคะ สิบแปด ปี แพลตฟอร์มที่ห้านะคะ ก็คือ World First ค่ะ World First นี่ค่ะ ก็คือ สิบแปด ปีบริบูรณ์เนี่ยนะคะ ตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ แพลตฟอร์มสุดท้ายค่ะ ซึ่งก็คือ Wise Wise ก็กำหนดไว้ สิบแปด ปีเช่นกัน เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าทั้ง หก แพลตฟอร์มนี้นะคะ คุณจะเห็นว่าเขากำหนดให้อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ สามารถที่จะเปิดบัญชีเหล่านี้ได้เพื่อทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ และทีนี้ก็ขอเสริมนิดนึงนะคะ เบื้องต้นเลยว่าแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้นะคะ ส่วนมากเขาก็จะให้เราเนี่ยนะเหมือนยืนยันตัวตน แน่นอนแหละยืนยันตัวตนไม่ว่าจะเป็นการใช้ ไอ ดี card หรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็จะเป็นหลักฐานนั่นแหละที่ช่วยยืนยันว่าเราเนี่ยผ่านเกณฑ์หรือไม่นะคะ โอเคค่ะ ก็วิดีโอนี้สั้นกระชับนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ฝากติดตามช่อง YouTube แล้วก็วิดีโอใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ